ร้านนี้อร่อยมากเลยนะ
อ้าวมาแล้วเหรอพี่
อืม ไหมเดี๋ยวโต๊ะนี้พี่จองนะเดี๋ยวพี่ไปเอาของบนรถก่อนอยากให้ใครนะพี่จองนะ
ได้ค่ะ
เฮ้ยดึงมาสักหน่อยวะเว้ย
ได้ครับ
อ้าวพี่โน่พี่เนทมาแล้วเหรอพี่ ต้องขอโทษด้วยนะพี่พอดีโต๊ะนี้มีคนจองแล้วอะค่ะ
อ้าวมีคนจองแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่นั่งโต๊ะไหนได้บ้างเนี่ย
เดี๋ยวพวกพี่สองคนนั่งโต๊ะนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเคลียร์โต๊ะให้ค่ะ
โอเคงั้นเคลียร์ให้หน่อยนะ
ได้ค่ะ
เอาเบียร์พี่4 ขวด แล้วก็เอามาไล่20 ไม้นะแล้วก็เฟรนช์ฟรายพี่อีกที่หนึ่งนะ
ได้ค่ะ
ไปหมูย่างอีก2 ไม้นะ
มึงนี่ช่วงนี้ต้องบำรุงนะ
ได้ช่วงนี้ใช้งานหนักไปหน่อย
เบียร์4 ขวดมาล่า20 ไม้ตังหมูย่าง2 ไม้แล้วก็เพิ่มเฟรนช์ฟรายอีกที่นึงนะคะ
ได้เลยค่ะ
เฮ้ยวันนี้ต้นดื่มกันให้เต็มที่เลยนุ้ย
เฮ้ย
น้อง น้อง
พี่
ไปเอาเบียร์มาลังนึง
ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีโต๊ะนี้มีคนจองแล้วค่ะเดี๋ยวพี่ไปนั่งข้างในดีไหมคะ
กูจะนั่งตรงนี้ไปเอาเบียร์มา
อ๋อพี่มาพอดีเลยพี่คนนี้ค่ะที่เป็นคนจองโต๊ะนี้ค่ะ
โทษนะครับโต๊ะนี้ผมจองไว้แล้ว
มึงสลักชื่อไว้ที่โต๊ะหรือไงวะ
ผมบอกว่าโต๊ะนี้ผมจอง
ไหนล่ะชื่อมึง
คุณเราไปกินร้านอื่นก็ได้
โถเก่งแต่ปากว่ะ เฮ้ยมาชน
ครับพี่ครับ
พี่ เฮ้ย
สาว
ทุยแม่ง ทำเป็นรักนวลสงวนตัวว่ะ มึงมองอะไรวะ ยังจะมองอีก มึงหมายความว่าไงวะ กูถามว่ามึงมองเหี้ยอะไร
เก่งจริงอย่าไปไหน
โธ่เก่งแต่ปากว่ะใช่ไหม
เก่งเลยอ่ะ
ชนชนชน
จอนแม่งคนจริงว่ะ
ชนชนชน
พี่โคตรเก่งอ่ะ
เนทใจเย็นก่อน เนทใจเย็นก่อน คนฉลาดเขาว่ากันที่ใช้สมองหาเงินเว้ย มีแต่ไอ้พวกโง่เขลาปัญญาเท่านั้นแหละ ที่วันๆเอาแต่เมา แล้วหาเรื่องคนไปทั่ว กูว่า มึงอย่าลดตัวไปทะเลาะกับไอ้พวกบัวใต้น้ำเลยว่ะ เรื่องคนเปล่าๆ ไป
ไอ้พวกแม่งเอ้ย หนีอย่างหมาว่ะ